เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮู้ ไม่โดนหรอกเว้ย แน่ไม่ยอมซะด้วย คือเรามันดื้อเราจะชนให้ได้อะ เห็นไหมมันก็ไม่โดนไง ไอเราก็เก่งซะด้วยดิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าโค้งอย่าโค้ง ผมได้ปลาประหลาดจากพายุที่พัดใส่เรือเราเมื่อกี้ด้วย อ๋อใช่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tonmi Channel อยู่กันใน Game Dredge EP ที่ 5 จากสถานการณ์เมื่อกี้ทำให้ผมรู้ว่าเราไม่ควรท้าทายทะเลแห่งนี้จริงๆ ผมเข้าเทียบท่าที่ Greater Mallow ผู้ดูแลอาภาคารหญิงเข้ามาทักทายเรา ดูเหมือนเธอจำเราสลับกับคนรู้จักของเธอ ผมรีบตรงมาซ่อมเรือเพราะสภาพมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขายปลาตัวเดียวที่มี และพักผ่อนจนถึงเช้า พอเช้าผมก็เริ่มออกเรือมาเช็คกับดักปู ผมเปิดดูแผนที่ ระวางแผนว่าจะไปเช็คที่หลัง Little Marlow ระหว่างทางผมเจอเข้ากับจุดตกปลาประหลาด แล้วผมก็เจอกับ ผมเช็คดูแผนที่ดูเหมือนเราจะใกล้แล้ว จากการลองมาสำรวจที่หลัง Little Marlow ในที่สุดผมก็พบกับเหล็ก ผมยอมรับว่าอยากได้มันมาก จนถึงขั้นต้องทิ้งปูไปเลย ผมมาจุดเก็บกู้สมบัติในแผนที่ ค่อนข้างยากทีเดียว ได้มาเป็นหัวเข็มขัด เป็นของที่ผู้ชายจาก Little Marlow อยากให้เราออกมาหา ผมเร่งเรือกลับไปที่ Greater Marlow เพื่อจะนำปลาไปขาย ผมนำปลามาขาย นำเหล็กไปไว้ที่อู่ต่อเรือ และอัปเกรดช่องเบ็ดตกปลา ผมแวะเช็คภารกิจ นำศิลาแห่งความพินาศกลับมาติดตั้งบนเรืออีกครั้ง ช่วยให้เรามีโอกาสตกปลาประหลาดได้มากขึ้น ผมพักผ่อนจนเช้า และออกเรืออีกครั้งไปที่ Little Marrow เพื่อจะนำหัวเข็มขัดไปคืน ผมนำหัวเข็มขัดมาคืน ทันทีที่ผมส่งให้เขาไป เขาดูดีใจมากๆ เขาให้ชิ้นส่วนวิจัยกับเรา1ชิ้นเป็นการตอบแทน ผมแวะกลับมาเก็บไม้ต่อ เพราะตอนนี้ผมค่อนข้างสนุกกับการอัปเกรดเรือมากๆเลย ผมเริ่มทำการวิจัยเครื่องยนต์ และซื้อมันมาติดตั้ง ผมขายเครื่องยนต์เก่าทิ้งไปก่อน แล้วจึงซื้ออันใหม่มาติดตั้ง และเอาไม้มาใส่ไว้ในอู่ต่อเรือ ขายปลากระเบนได้ตัวละ57นะ ตอนนี้ผมจะโฟกัสกับการหาเก็บเหล็กมาอัปเกรดเรือให้ได้มากที่สุด ผมจะกลับไปที่ Little Marrow เพื่อเอาสมบัติ1ชิ้นที่เก็บได้มาไปขาย ผมเทียบท่าที่ Little Marrow ขายสมบัติ1ชิ้น และพักผ่อนนิดหน่อย ผมนำเหล็ก2แผ่นใส่ไว้ที่ Steel Point ให้ช่างก่อสร้าง ผมมาไล่เก็บวัสดุตามทะเล ตกเย็นผมกลับมาที่ Greater Marrow ผมลงวิจัยเพิ่มไปกับเครื่องยนต์ และเอาวัสดุมาอัปเกรดเรือ ผมปลดล็อกช่องอวน และตอนนี้มีอวนขายในร้านค้าแล้ว ผมลืมเช็คค่าสติตัวเอง แล้วออกเรือมาในตอนกลางคืน มันทำให้ผมต้องรีบไปเทียบท่าที่ Little Marrow ผมก็เลยแวะเอาต่างหูไปขาย ผมพักผ่อนจนเช้าเพื่อฟื้นคืนค่าสติ ผมออกเรือมาเก็บเศษเหล็ก ผมวางแผนจะออกไปสำรวจในพื้นที่ที่มันไกลขึ้นจาก Greater Marrow ผมมาถึงเกาะใหญ่ๆตรงนี้ สังเกตเห็นที่พักบางอย่าง ผมเข้าไปสำรวจแล้วพบกับชายคนหนึ่ง เขาดูดีใจมากที่เห็นเรา เขาบอกว่าเขาถูกซัดมาติดเกาะตรงนี้2 อาทิตย์ได้แล้ว เขาอยากให้เราช่วยไปส่งที่ Little Marrow ให้หน่อย ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ระหว่างทางผมผ่าน Steel Point ก็เลยแวะเอาไม้มาใส่ไว้ช่างก่อสร้าง ระหว่างทางพาคนติดเกาะกลับมาส่งที่ Little Marrow นั้น ผมก็ได้เจอเข้ากับเจ้าเรือบ้านี่อีกแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมคราวนี้พอมันเข้ามาใกล้มันกลับหายไปซะอย่างนั้น ผมพาคนติดเกาะมาส่งที่ Little Marrow เขาตอบแทนเราด้วยแหวน1วง ผมเสร็จสิ้นการวิจัยเครื่องยนต์รุ่นปรับปรุงและลองวิจัยกรงดักปู ผมขายแหวนที่ได้รับมาเมื่อกี้ และออกเรือกลับมาที่ Greater Marrow มาถึง Greater Marrow ผมแวะรับช่างก่อสร้าง เพื่อจะพาเธอไปส่งที่ Steel Point แวะนำเหล็กมาใส่ที่อู่ต่อเรือเพื่ออัปเกรดช่องเครื่องยนต์ หยิบเครื่องยนต์หัวใจมาติดตั้งเพื่อเพิ่มความเร็วเรือ เดินทางมาส่งช่างก่อสร้างจนถึงที่ Steel Point เธอขอบคุณเราด้วยการให้ชิ้นส่วนวิจัย2ชิ้นกับเรา ออกเรือมาอีกหน่อยก็เจอกับฝูงนกที่รอจะขโมยปลา แต่ครั้งนี้ผมจะไม่สนใจ เพราะว่าผมต้องการเศษเหล็กที่อยู่ในน้ำตอนนี้มากกว่า ผมปล่อยให้พวกมันขโมยไปได้เท่าที่ต้องการเลยละ ผมเจอเข้ากับจุดตกปลาประหลาด คราวนี้เป็นปลากระเบนซะด้วย แต่น่าเสียดายที่ช่องเก็บของผมเต็มแล้ว ผมกลับมาอัปเกรดตัวเรือ ตอนนี้ผมปลดช่องที่เป็นช่องเก็บของของเรือได้แล้ว แต่ต้องหาของมาใส่ไว้ก่อนอยู่ดี ผมแวะหยิบของจากโกดังเอาไปใส่ไว้ที่อู่ต่อเรือรอการอัปเกรด ผมพยายามเตรียมพร้อมสำหรับการไปเกาะต่อไป ผมวิจัยเบ็ดเอ็นแข็งจนเสร็จ ซื้อหลอดไฟดวงใหม่มาติดตั้งที่เรือ และซื้อเครื่องยนต์รุ่นปรับปรุงมาใส่ด้วย สำหรับ part นี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ part ต่อไปผมคิดว่าเราน่าจะได้ไปเกาะต่อไปที่ไกลจาก Greater Marrow มากขึ้น ขอบคุณที่รับชมและติดตาม หวังว่าใครสักคนจะยิ้มได้บ้างนะครับ แล้วเจอกันครับ